บ่แม่น เห็นฟันนิดเดียว มันบ่เห็นฟันเลยนะ เออ เห็นหลายคนไปนิดนึง โอ้โห โอ้ย อีกนิดเดียวก็บ่ได้หรอก เร็ว เพื่อนแล้ว เจ้าได้นิดแล้วก็ว่า อื้อ ยิ้มก็บอกให้ยิ้มนิดๆ ก็ยิ้มคักโพด ยิ้ม เอ้า ยิ้มหลายโพดนี่ อันนี้บ่เห็นฟัน เออ ซ้ำนี่ล่ะกำลังว่าดิ อะไรเนี่ย โอ้โห มันเห็นฟันหลอตรงนี้อะ มันเห็นฟันหลอตรงนี้ หลายโพด ฮุบนิดนึง ฮุบไป บ่เห็นฟันหลอ <laughs> มันเห็นสองซี่ บอกให้เอาเท่าเก่า บ่เอาเท่าเก่า